สวัสดีครับ Moto Moment ครับ วันนี้เรา <laughs> เปิดคลิปกันแถวแถวนี้ฮะ เทศบาลนครรังสิต ก็เดี๋ยวเราจะข้ามถนน พหลโยธินนะครับ ข้ามสะพานข้ามแยกตรง ฟิวเจอร์พาร์ค เพื่อที่จะตรงไปทาง รังสิตนครนายก ก็เพิ่งมานึกได้ครับว่าโหหลายปีแล้วนะที่ เราไม่ได้ไปที่คลองมะเดื่อเลย สถานที่ยอดฮิต ของสาย dirt ระดับแบบต้นๆอนุบาลนะครับ แต่ว่าบางอย่างนี้ไม่อนุบาลนะ คือมันก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบ hard ไปเลยก็มีนะฮะ โดยเฉพาะ ส่วนของคลองมะเดื่อเนี่ยขึ้นชื่อของการที่ เขาจะเอารถไป ขี่ลุยน้ำกัน ข้ามคลองกัน ก็ขึ้นชื่อว่าคลองมะเดื่อครับ มันก็จะมีทางให้เราวิ่ง เป็นทางฝุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็มีคลองเดียวกันนี่แหละ แต่มันเลี้ยวไปเลี้ยวมานะฮะ ถนนเนี่ยมันก็จะเข้าไปคลอง1คลอง2คลอง3แต่ละจุดเนี่ยเราก็จะต้องข้าม คลองเอารถลุยข้ามน้ำเข้าไป ก็เห็นภาพมาช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆคนไปกัน น้ำยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันกำลังดีสำหรับการที่จะไปเที่ยวนะ เพราะถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นไม่ได้ไปเที่ยวฮะ ไปประสบภัยกัน ก็เลยวันนี้เราเอาคันนี้มาครับ Yamaha PG หรือว่าบักฟ้าของเรามานั่นเอง นะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำที่คลองมะเดื่อกันฮะ ดูว่า เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ดูคลิปอาจจะยังไม่เคยมาคลองมะเดื่อก็ได้นะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะได้พาไปดูนะ ก็ตอนนี้เราอยู่บนสะพานอย่างที่บอกฮะข้ามถนนพหลโยธินนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้เป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เดี๋ยวเราก็จะตรงไปทางนครนายกนะครับเดี๋ยว แวะรับน้องนิดหนึ่งนัดน้องไว้นะมีทางแบบนี้ครับ ต่อให้ทางมันง่ายแค่ไหนนะ ผมก็เสนอว่าเฮ้ยเราต้องมี buddy ไปด้วยนะ เพื่อที่จะคอยช่วย หลายๆอย่าง แต่สำหรับผมเนี่ยไปช่วยกันถ่าย น้องถ่ายของผม ผมถ่ายของน้อง <laughs> ก็นัดน้องนายเอาไว้ครับ จากช่องนายเนอร์นะ เดี๋ยว ผมนัดไว้ที่คาเทคคลอง3 คาเทคนี่เห็นข้างหน้าแคบๆ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ เห็นข้างหน้ามีแค่สตาร์บัค แต่ข้างในเนี่ยเพียบเลยนะ เนี่ยเพียบเลย พาไปดู พาไปดู น้องมายังวะ <laughs> นี่นะฮะ โอ้โห เนี่ยเพียบเลย ของกินเยอะมาก สงสัยว่าผมจะมาก่อน นิดนึง นิดนึง เนี่ยมีเบอร์เกอร์คิงด้วย ไม่เอาอดใจไว้ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> น้ำกำลังมา น้ำกำลังมา เพิ่งมาสัก2 อาทิตย์เอง ก่อนหน้านี้แห้ง ข้างหน้านี่ก็เราจะข้าม สะพานใหญ่อีกสะพานหนึ่ง ถ้าข้ามสะพานนี้ในความรู้สึกของผมนี่คือ มันออกมาต่างจังหวัดแล้วครับ มันออกมานครนายกแล้ว จริงๆก็ยังไม่รู้นะ มันยังไม่เข้าเขตนครนายก มันต้องป้ายตรงคลอง16นู่น แต่ตรงนี้รู้สึกว่า เนี่ย ตรงนี้มันคือชายแดนแล้วอะ ชายแดนของนครนายกกับ ธัญบุรี ว้าว จากสะพานเมื่อกี้มาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ2 โลเนี่ยเราก็จะเข้า ตรงนี้แล้ว ป้ายสีน้ำเงินครับ รู้กัน ตอนนี้อยู่กม34 คลอง14 พอข้ามคลอง14มาก็จะเป็น เขตจังหวัดนครนายก เนี่ยยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายก เดี๋ยวผมจะเข้าทางซ้ายนี้นะครับ เป็นทางลัดไม่เข้าแยก อยู่ไหนวะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น เรียกอะไร สามแยกองครักษ์ไหม แต่ผมจะเข้าตรงนี้ฮะ นี่เป็ดเพียบ เป็ดล้วนๆ โอ้ ทำหลายตัวอย่างนี้ต้องขายดีแน่ๆ ชวบ
สุดยอดครับเป็ดนี่คือแบบ
ได้ไหมได้ไหม
เป็ดนำเข้ามาจากตุรกี
<laughs> เวอร์ไปเอาดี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  <laughs> เอาเรียวเรียว
อืมอืม
<laughs>
ได้ได้
ได้ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ดูเนื้อเป็ดดิ อร่อยนะอร่อย นี่เราก็ถึงตัวอำเภอเมืองของนครนายกกันแล้วครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 305 ครับ ตรงแยกสามเสานะครับ ซ้ายไป ตอนนี้เราก็จะตรงยาวๆเลยครับ ก็จะมี 1 แยก 1 สี่แยกนะครับ แล้วก็เลยไปก็จะมี 3 แยกตรงโรงพยาบาล พอถึง 3 แยกเราไปทางขวา พอเลย 3 แยกไปนิดเดียว ก็จะมีอีกแยกหนึ่งแยกศิลาทอง ตรงไปให้ตรงไปทางโลตัสครับ อันนี้เราก็จะบอกเส้นทางสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาแล้วสนใจที่จะมาเที่ยวคลองมะเดื่อ ถ้าในตัวนครนายกเนี่ยก็จะมีปั๊มอยู่ก็จะมีตรงนี้ปตท.ข้างหน้า PT จะไม่ผิดมีบางจากอีกปั๊มหนึ่งอยู่ซ้ายมือนะแต่ว่าถ้าจะไปทางเขื่อนขุนด่านหรือจะไปคลองมะเดื่อหรืออะไรแถวๆนั้นเนี่ย เลยตัวเมืองไปมีปั๊มปตท.อีกปั๊มหนึ่งอยู่ขวามือ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเติมตรงนั้นแล้วกัน นี่ฮะ PT แล้วก็มีบางจากอยู่ซ้ายมือ มีบางจาก มีเอสโซ แต่ตรงนี้ผมก็งงว่าเดี๋ยวเอสโซนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นบางจากใช่ไหม อ๋อ เท่ากับว่ามี4ปั๊มครับ 4แยกนี้แหละ โอ้โห ไฟแดงพอดี เลยมาก็จะเป็น3แยกครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปวิหารแดงไปสระบุรี เราไปทางขวาครับ ตรงนี้คือแยกโรงพยาบาล รถซ้ายนิดนึงฮะ เผื่อมีรถฝ่ามา แล้วก็ถึงแยกนี้ครับ ก็เป็น3แยกอีกเหมือนกัน นี่น่าจะถ้าจำไม่ผิดเรียกแยกศิลาทอง จะมีโลตัสอยู่ด้านขวานะครับ นะ แยกศิลาทองครับ ซ้ายนี่เขาให้ไปได้เลยเหรอ ทำไมเขาไปกัน อ๋อ ไปได้เลย มีเส้นแบบนี้คือซ้ายนี่ไปได้เลย ตอนแรกนึกว่าวันนี้อากาศจะขมุกขมัวนะครับ เพราะว่า ตอนออกจากคลอง3มาคลอง4คลอง5เนี่ย ฟ้ายังตุ่นๆอยู่เลย นี่กลายเป็นว่าแดดเปรี้ยงเลยครับ
Recording.
พอมาถึงแยกนี้ก็เลี้ยวขวานะ เพราะว่าถ้าตรงไปเนี่ย จะเป็นน้ำตกสาริกา นี่ฮะ สามแยกสาริกา เลี้ยวขวาเข้าไปทางเขื่อนขุนด่านครับ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ ช่วงนี้พอมีน้ำแล้วก็จะเป็นปกติเลย ได้ข่าวว่ารถจะติดกัน แล้วมีโอกาสก็ มาวันธรรมดานะครับ เป็น one day trip ไปเช้ากลับเย็นๆค่ำๆก็ได้ โค้งข้างหน้านี่ครับ ไปจับว่านี้นะฮะ เลยบิ๊กซีไป ก็จะมีเซเว่น เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่น เลย โอ้เดี๋ยวนี้มีซีเจด้วย นี่ครับ ปึ๊บ จะมีซอยตรงนี้ ซอยวัดบ้านดง เข้าไปทางนี้นะฮะ แล้วเข้าไปก็หลายโลอยู่นะ ทางข้างในเป็น ทางลาดยาง วิ่งสวนกัน ไม่กว้างนะครับ ต้องระวังด้วย เพราะว่าจะมีรถเข้าออกตลอดทั้งวัน ยิ่งวันหยุดนี่รถยิ่งเยอะเลย ในซอยนี้ก็จะมีสวนมีรีสอร์ทสำหรับเล่นน้ำเพียบครับ มาโซนนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับ ที่เที่ยวที่พัก เยอะมาก เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอด ถึงสามแยกตรงนี้ เลี้ยวขวานะครับ ทางโรงเรียนบ้านหัวเขาแก้ว นี่ฮะ จะมีป้ายอยู่ สวนกำนันเป้น้ำตกคลองมะเดื่อสวนลุงพร โอ้นี่ฮะ ที่ตรงนี้ก็เป็นร้านของชำร้านใหญ่ ถ้าไม่อยากซื้อของที่เซเว่นก็ อุดหนุนร้านชาวบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ
Recording.
รู้เปล่ากดเครื่องคิดเลขก่อนไหม เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังคิดเลขเป็นอยู่เหรอ <laughs> คนขายก็ไม่แน่ใจ คนจ่ายก็ไม่ชัวร์ ตอนนี้ก็นอนอย่างเดียวเลยลุกขึ้นมาคิดเลข
Recording.
ถามคุณป้าร้านขายของคุณป้าบอกว่า น้ำเพิ่งจะมาสักอาทิตย์เองลูกเอ้ย โอ้มาได้จังหวะเอง แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ถ้าไม่รีบมานะ คนก็จะแห่กันมา เสาร์อาทิตย์ข้างในนี่ก็จะรถเยอะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์พวกเราไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยเลยโรงเรียนเขาหัวแก้วเข้าไป ตามทางไปเรื่อยๆครับ พูดง่ายๆตรงอย่างเดียว ไม่มีทางแยกหรอกตรงจนลงคลองอ่ะแหละ ปล่อยวิดีโอยาวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบดูถนนหนทางว่าเฮ้ยเข้ามาข้างในมีอะไรบ้างยังไงบ้าง นี่ตอนนี้อากาศเย็นสบายแล้วอ่ะ คือมันติดกับพื้นที่ป่าของเขาใหญ่แล้วไง เย็นสบาย แคมป์เพียบครับข้างในนี้แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับเป็นเขตที่มี ช้างป่าเดินนะครับเพื่อน แต่ว่าช้างแถวนี้นี่ ไม่ดุไม่ดุ ไม่เคยได้ยินข่าวว่าทำร้ายชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวครับ เราก็เดินทะลุออกส่วนนั้นออกส่วนนี้มันมีน้ำมันมีสวนเนี่ย ชาวบ้านมันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ก็กินไป ตะเวนกินไปทั่วแล้วกันอย่ากินสวนฉันสวนเดียว เริ่มลาดยางแล้วครับ เริ่มเป็นลูกรังแล้วครับ แล้วก็ทางเรียบๆนะครับไม่ได้ อุปสรรคอะไร อุปสรรคเดียวก็คือข้ามน้ำส่วนใหญ่คลองมะเดื่อจะเป็นอย่างนั้น ก็มาได้ครับรถเก๋งก็มาได้ตรงเนี้ย ไปจนถึงคลองหนึ่ง ยังไม่ค่อยเห็นรถเก๋ง ข้ามคลองหนึ่ง ตอนน้ำน้อยๆนี่อาจจะได้ ตอนน้ำเยอะไม่เรียบไม่ไหวครับโฟร์วีลบางคันยังไหลเลย ข้างในก็จะเป็น มีสวนมีอะไรใช้ร่วมกับชาวบ้านด้วยนะครับ ใช้ทางก็ต้องระวังกันตอนนี้ ว่าทางดีขึ้นเยอะเทียบกับ10 ปีที่แล้วนะ ค่อนข้างเรียบ ก็มีหลุมลอยเล่นบ้าง ทางเล่นน้ำโซนนั่นโซน เป็นสวนเจดารา นี่เป็นขนมครกครับ เรียบเลย แข่งไปแข่งไป นี่นะฮะเส้นนี้รถเก๋งยังเข้ามาได้นะครับของหนึ่ง ทางเลเวลนี้ก็บอกเลยว่าเป็นขนมสำหรับ PG-1 สบายมากครับ แต่ก็อย่าไปขี่แบบรูดกระแทกแรงๆนะสงสารรถ ไอ้หลุมขนมครกพวกนี้ลงไปนี่ก็ยุบสุดเหมือนกันนะครับแล้วมันหลายหลุมต่อกันไง ทางก็จะเป็นดินปนหินลอย บางช่วงก็จะหินลอยเยอะหน่อย เข้าไปข้างในเลยคลองหนึ่งเข้าไปก็จะมี ลอยเยอะกว่านี้อีกลึกอยู่นะหลายโลอยู่นะผมว่าเข้ามานี่มี3 โลนะกว่าจะถึงคลองหนึ่ง โอ้ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะจาก4 ปีที่แล้ว เมื่อก่อนไม่มีตรงนี้เดี๋ยวนี้ทำเป็น ลานกางเต็นท์ เต็มรูปแบบ กลัวอะไรไม่กลัวกลัวช้างลง คลองมะเดื่อคลองหนึ่ง ทางไหนวะ ไม่เข้าไปอีกนะ อ่ะถึงคลองหนึ่งแล้วครับเนี่ยรถเก๋งมาได้ถึงตรงนี้แหละ โอ้น้ำยังสบายๆน้ำขนาดนี้รถเก๋งยังไปได้ พอไม่ได้มานานนี่บอกว่าความยาก หนึ่งในความเป็นไฮไลท์ก็คือคลองหนึ่งนี่ หายไปแล้วครับกลายเป็นแบบ ทางปูนแล้วอ่ะโอ้โหไม่มีอะไรเลย ไปกันต่อฮะ จากให้ดูทางจากคลองหนึ่งไปคลองสองครับ นี่นะก็จะเป็นดินแล้วก็ หินลอยเยอะๆเลย โอ้โหเสียดายคลองหนึ่งอะ แต่ก็มันทำให้รถยนต์ผ่านง่ายขึ้นครับไม่งั้นรถยนต์ก็ ติดกันเยอะเหมือนกันช่วงน้ำเยอะๆโอ้ตรงนี้เขาก็เคลียร์วิวออกไปเยอะเลยนะ ด้านซ้ายนี่โล่งขึ้นเยอะเลยจากที่เคยมา นี่นะครับหินลอยยับยับ สาย adventure ไม่ใช่รถหนักมากพวกตัว1,200อะไรพวกนี้ ผมว่าก็พอจะรูดไปได้สนุกสนุกนะ แต่ต้องมีทักษะหน่อยนะ พอลงไปหินนี่ก็เจ็บทั้งรถทั้งคนนะครับ โอเคตรงนี้หินลอยอะไรพวกนี้ก็ยังหน้าตาเหมือนเดิม เรียกว่าพอมีให้เล่นพอมีให้เล่น ว้าว ผมไม่ได้ดูลมยางมาเลยนะ <laughs> พอขี่ได้ก็อ่ะนะ ผมมีผีเสื้อด้วยครับช่วงนี้ <laughs> เห็นรอยแบบนี้ใครอยากเอารถเก๋งเข้ามาก็ เอาเหอะผมไม่เอาแล้วคนหนึ่ง สงสารรถ ข้างหน้านี่ก็เป็น สอง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กัน3คลองนะครับลึกกว่านั้นนี่แต่นี้นี่ เขาไม่ให้เข้าไปแล้วเพราะว่าช้างป่าลงมาเดิน คลองสอง ร้านตรงนี้ไม่เปิด ตรงนี้ก็ไม่เปิด เดี๋ยวนะ คลองสองก็เป็นปูนแล้วเหรอ อ๋อปูนเฉพาะตรงนี้ฮะพอมียังพอมีหิน ยังพอมีหินหน่อยนึง ดูคลองสามแล้วคลองสามปกติเนี่ยเขาก็จะมี เป็น คอนกรีตอยู่แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่า มีคอนกรีตให้ข้ามทั้ง3คลองเลยแต่ตรงคลองสองนี่ ถึงจะมีปูนมีคอนกรีตให้แต่ว่ารถเก๋งก็ไม่แนะนำนะครับ จากความลึกเมื่อกี้ เอาเรื่องอยู่สำหรับรถเก๋งนะ มอเตอร์ไซค์มาได้สบาย รถสายพานอะไรก็มาได้ครับ ว้าว สวัสดีครับ นะก็ยังเป็นทางหินลอยอยู่เหมือนเดิม ยังคลาสสิกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ยังหน้าตาเหมือนเดิม สมัย10 ปีที่แล้ว ว้าว น้ำยังไม่มาตรงนี้ครับ จะถึงคลองสามแล้ว ก่อนถึงคลองสามก็จะมีแอ่งหินลอยตรงนี้นิดนึง ไม่มีอะไรฮะ สบายสบาย ว้าวมีน้ำมาตรงนี้แล้วนะ โอเคอยู่ นี่ฮะคือหินล้วนๆเลยครับ มันถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยตรงนี้มันก็คือน้ำตกเลยครับ เพิ่งจะสองครึ่ง สวนสุนันท์ โอ้ ผมว่ามันหลายครึ่งนะ ระหว่าง2กับ3เนี่ย นี่ก็เป็นหินลอยเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็ รถเก๋งไม่ได้นะครับ พวก SUV มาได้ Corolla Cross อะไรพวกนี้ได้อยู่ Yaris Cross ได้อยู่ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำตั้งแต่คลอง2แล้ว ข้างหน้านั่นแหละคลอง3 ร้านไม่เปิดนะวันนี้ โอ้พอมีน้ำพอมีน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่คลองมะเดื่อคลอง3ข้างในตรง บ้านสวนคลองมะเดื่อแล้วก็มีบ้านสวนสุนันท์ด้วยครับข้างในนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักให้ด้วยแต่ว่าข้างในนี้เนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ น้ำเหลือเฟือไม่ต้องห่วงแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะ นี่เดี๋ยวเราถ่ายรอบๆให้ดูครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆสนใจจะมาพักจริงๆผมอยากมานะอยากมาหลายปีแล้วต้องหาเพื่อนมาให้ได้ พอข้ามคลองสางมาก็จะเห็นบ้านหลังนี้เลยครับคลาสสิกมาก นี่นะ ไม่มีไฟฟ้านะครับให้ดูนะไม่มีสายไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีเป็นบ้านคล้ายๆเพิง มีชานตรงเนี้ย นั่งกินนั่งกางเต็นท์อะไรพวกนี้ได้ครับแล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็มีเป็นห้องให้นะ เช่าบ้านหนึ่งหลังรถเข้าฟรี2คันพักได้ไม่จำกัดจำนวน เกินมาจ่ายหลัง200ครับเอ้ยคันละ200นะเปิดเครื่องเสียงรบกวนผู้อื่นด้วยแจ๋ว นี่นะพามาดูหน้าบ้านนี้เป็นยังไง เห็นอย่างนี้เลยครับ นี่คือ คลองมะเดื่อครับ น้ำก็จะไหลออกมาจากข้างในป่า ไหลลงมาเนี่ยครับจะเห็นเป็น น้ำตกเล็กๆเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างนี้ครับขึ้นไป น้ำใสแล้วก็น้ำช่วงนี้คือน้ำเพิ่งมาสัก ไม่เกิน2อาทิตย์เองครับ โอ้น่ามาแช่มากๆ ข้างในนี้ก็จะเป็น ด้านในของบ้านสวนคลองมะเดื่อ บรรยากาศอย่างนี้เลยครับร่มรื่นติดป่าใหญ่ ฝั่งขวานี่คือป่าแบบป่าเลยนะ ป่าทึบๆเลยครับ เนี่ยมีบ้าน หลายหลังอะไรมีเต็นท์กลางอยู่ตรงนั้นด้วยครับ น่ามาปลีกวิเวกมากเลย แต่ต้องแบบแบก power station อะไรพวกนี้มาด้วย สำคัญคือไม่มีสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณนี่ แบกมือโน้ตบุ๊กเข้ามานั่งทำงานได้ <laughs> เนี่ย สวยมาก สวยมาก สนใจเข้าพักติดต่อได้ตามเบอร์ที่เห็นในป้ายเลยนะครับ
5 4 3ไป